สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล หรือผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยาถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ หรือผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์ลัคนาก็ฟังได้ ใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดลัคนาอะไรก็เข้าไปได้ที่เพจ ดูดวงแบบตะวันตก by Annie Holo นะคะ เข้าไป inbox ถามกันได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เอ่อ แต่ว่าขอเวลาเกิดที่แน่นอนนะคะ เพื่อจะได้ ดวงดาวอยู่ในช่องที่ ถูกต้องด้วยนะคะ ก็ เรามาดูกันอัปเดตดวงดาว เอ่อ วันที่หก ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกาดาวศุกร์เดินถอยหลัง และดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของคุณนะคะ มันจะถอยหลังเข้าสู่เรือนที่หนึ่ง มันหมายความว่าคุณจะทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้น และดาวศุกร์ที่เป็นดาวประจำตัวของคุณยังหมายถึง เอ่อ ความสวยงาม การเงิน ส่วนใหญ่ คนที่มีดาวศุกร์เป็น เป็นดาวเจ้าเรือนเนี่ยค่อนข้างรักสวยรักงาม หรือ แบบยังไงอะ คือเป็นคนต้องดูดีอ่ะ คือคน คนคนนี้ต้องดูดี นะคะ เอ่อ แล้วก็ช่วงนี้คุณจะดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วช่วงที่ดาวมันเดินถอยหลังเนี่ยยังหมายถึงคนรักเก่าเพื่อนเก่าหุ้นส่วนเก่าๆจะกลับเข้ามา ถ้าเกิดคนที่เคยมีปัญหากันก็จะเข้ามาเคลียร์กันนะคะ ก็ทีเนี้ยเป็นบางคนอาจจะพูดถึงความสัมพันธ์ ในเรื่องราวของความรักบางคนมีปัญหากันอยู่คาราคาซังกันอยู่ยังยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับชีวิต หรือว่าตัดสินใจเลิกไม่เลิกคือยังไม่รู้ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะค่ะ ที่คุณจะมาคุยกันแบบจริงๆจังๆนะคะ เอ่อ แล้วพอวันที่ แปด ตุลามีนิวมูนในเรือนที่หนึ่ง เป็นช่วงแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การงาน การเงิน ความรัก แล้ววันที่สิบ ดาวพุธเดินเข้าสู่เรือนที่สองร่วมกับดาวพฤหัส คุณจะมาคิดเกี่ยวกับเรื่องการเงิน อาจจะอยากหาเงินให้มันมากขึ้น หรืออาจอยากจะทำอะไรให้มันได้เงินมากขึ้นนะคะ ก็ถ้าเกิดจะทำอะไรก็อยากให้ให้วางแผนกันไว้ก่อน แล้วพอดาวศุกร์เดินหน้าเนี่ย ก็ค่อยลงมือทำกันเนาะ ก็แล้ววันที่ ยี่สิบสี่ มีฟูลมูนในเรือนที่แปด ช่วง ช่วงนี้เป็นคุณที่เป็นช่วงที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันเป็นฟูลมูนเนาะ แล้วก็ในวันเดียวกันดาวอาทิตย์เดินเข้าสู่เรือนที่สอง คือคุณ คือคุณจะมีเหมือนกับว่าไอเดียเยอะแยะเต็มหัวคุณเลย อยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่กัน ไพ่ตรงกลางเนี่ยเป็นไพ่ Queen of Wands Queen of Wands เป็นไพ่ของคนธาตุไฟก็คือผู้หญิงคนเนี้ย มีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างได้ คือตัวตนคุณในเดือนเนี้ย อ่า มันจะเป็นเหมือนกับคนธาตุไฟเนี่ยค่ะ คือตั้งใจทำ และยังมีไพ่ อ่า เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญเนี่ยคือคนที่แบบ ทำลงมือทำอะไรไปแล้ว คือลงมือด้วยความตั้งใจ นะคะ ถึงแม้มันจะมีอุปสรรค อืม ด้วย ด้วยไพ่เจ็ด เจ็ดไม้ เจ็ดไม้เนี่ยคือหมายถึงอุปสรรค แต่คุณก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ แล้วคือตอนนี้ให้คุณรอผลของคุณที่ทำ ที่ที่คุณทำมาเนี่ย มัน มันจะผลิดอกออกผลแล้วนะ ก็คืออย่างเงี้ย คนคนนี้ทำงานด้วยความชำนาญ คือเขาทำงานของเขาด้วยความชำนาญ แล้วก็เนี่ยมันเหลืออีกเหรียญเดียวเขาก็จะเสร็จแล้ว ก็คือเหมือนกับว่าเขาสา สามารถนำผลงานของเขาเนี่ย มาแขวนโชว์ อย่างในนี้ก็คือแขวนโชว์ แต่คุณเนี่ยก็คือเอาออกสู่สาธารณะได้นะคะ และนี่ไพ่ The Wheel of Fortune ที่ใครมีปัญหาเรื่องงานเนี่ยมันถึงเวลาต้องเปลี่ยนก็อยากให้คุณเปลี่ยน ช่วงนี้คุณมีไอเดียเยอะแยะในหัวคุณ ก็คุณอาจจะอยาก ทำงานส่วนตัว ออกมาทำงานส่วนตัว เอาทำธุรกิจส่วนตัว อาจจะคุยกับเพื่อน ทำธุรกิจกับเพื่อน นะคะ เนี่ย แล้วมันก็มีไพ่ที่ดี คือไพ่ Ace of Pentacles อันนี้เป็นไพ่ที่ดีเรื่องการเงินด้วยนะคะ และยังไพ่ด้านข้างเป็นไพ่ The World อาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ อินเทอร์เน็ต ต่างชาติอะไรอย่างนี้ได้เนาะ แล้วก็ไพ่อันเนี้ยด้านล่างหมายถึง การแต่งงาน ซุ้มประตูแต่งงานเนาะ ก็คือคุณมีไพ่ สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าหมายถึง การอยู่เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ คนบางคน เหมือนกับว่า กำลังคิดถึงเรื่องเก่าๆ เกี่ยวกับว่า บางทีอาจจะถูกทิ้งให้ให้อยู่คนเดียวหรือความรักที่มันแบบทำให้คุณเป็นเหมือนสามดาบเนี้ย คือคุณทุกข์ แล้วคุณก็ไม่รู้จะทำยังไง คือมันจะมีทั้งคนที่ทุกข์และคนที่สุขอะเนาะ ก็คืออย่างเงี้ย ถ้ามันทุกข์ขนาดเนี้ย คือคุณมองแต่ถ้วยที่ล้มอะ จริงๆถ้วยที่มันไม่ล้มก็ยังมีอยู่ด้านหลัง ก็คืออาจจะเป็นเพื่อนคุณ อาจจะเป็นครอบครัวของคุณที่ยังคอยอยู่เคียงข้างคุณตลอด ก็คือถ้า ของที่มันล้มไปแล้วเนี่ย คุณก็ไม่ต้องมาเสียดายมัน เราก็ดูสิ่งที่มันเหลืออยู่ดีกว่าเนาะ ก็อาจจะเป็นครอบครัวที่คอยอยู่เคียงข้างเรามาตลอด เราก็กลับไปอยู่กับครอบครัวสักพักนะคะ อะไรที่มันทุกข์เนี่ย อืม เวลาเรากลับบ้านหรือว่าเราคุยกับพ่อกับแม่เราอะ มันก็เป็นอะไรที่เราไม่ทุกข์แล้วล่ะ เรา เราสามารถแบบพูดทุกอย่างได้ แล้วพ่อแม่เขาก็จะให้อภัยเราตลอดเนาะ คือตอนเนี้ย สำหรับคนที่เป็นโสดเนี่ย ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ดี เพราะว่า มันเข้าสู่เรือนที่หนึ่งเนาะ ดาวศุกร์อ่ะ คุณก็จะรักตัวเองมากขึ้น อ่า ดูแลตัวเอง อาจจะพาตัวเองไปเที่ยว ไปท่องเที่ยวนะคะ ก็คือไปไกลถึงต่างประเทศ แล้วบางทีคุณอาจจะได้แฟนกลับมาด้วยนะคะ ก็ไพ่นี้ก็เป็นไพ่ที่ดีในการเริ่มทำธุรกิจ ถ้าคุณทำธุรกิจอะไร ถ้ามันมีปัญหาเนี่ย ก็คือคุณสามารถจะฝ่าฟันมันไปได้อยู่แล้ว เพราะมันมีเจ็ดไม้และยังมีไพ่ตรงกลางเป็น Queen of Wands คือผู้หญิงคนนี้มีความสามารถ มีลูกล่อลูกชน ที่จะพลิกแพลงที่จะทำให้ธุรกิจตัวเองไปรอดหรือไปได้ ถึงการแข่งขันมันสูง ผู้หญิงคนนี้ก็สามารถที่จะ พาธุรกิจของตัวเองเนี่ย ไปสู่ ไปสู่ความสำเร็จได้ ผู้หญิงคนนี้ นั่งอยู่บนบัลลังก์มีแมวด้านหน้า แล้วก็ยังมีดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันดอกเนี้ยคล้ายๆกับ ไม่ใช่คล้ายๆหรอก คือมันอยู่ในไพ่ The Sun ก็คือดอกทานตะวันเล็กๆที่อยู่ด้านหลังไพ่ The Sun ก็คือเนี่ยมันมีความหวังนะ ว่ามันจะสำเร็จ แล้วคือมันสำเร็จแน่นอน เพราะไพ่ด้านข้างเป็น Wheel of Fortune แล้วก็เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะว่าเนี่ยเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ มันมันดีทุกอย่างนั่นแหละค่ะ แล้วก็แถมเรื่องครอบครัวก็ยังดี คือเรื่องอื่นไม่ดีก็ไม่เป็นไร แต่ครอบครัวสมบูรณ์นี่คือถือว่าจิตใจเรามาเต็มและเราสามารถสู้กับอุปสรรคได้ทุกอย่างนะคะ ก็เป็นช่วงที่ดีของคุณ เพราะว่าดาวประจำตัวคุณเดินถอยหลังนะคะ ก็อยากให้คุณทบทวนเรื่องราวในชีวิตให้ดี อะไรที่มันมีปัญหาเยอะนะก็ตัดออกไปเนาะ อะไรที่มันทำให้เราทุกข์ใจเราก็ตัดออกไป คือเมื่อเราตัดออกไปแล้วอ่ะ มันต้องมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาอยู่แล้วเนาะ ค่ะ โอเค นี่ก็คือ ความน่าจะเป็นของเดือนตุลาคม ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัว ข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดติดตาม ขอบคุณมากๆสำหรับ การกดการคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ